สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเซลแตงที่ปรึกษาการขายรถยนต์จากบริษัทสุธรมอเตอร์จำกัดสาขาศรีนครินทร์นะครับ วันนี้แตงมีส่งมอบรถยนต์ Xpander Cross นะครับ สีขาวมุกแต่งครบเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับลูกค้านะครับ ลูกค้าชื่อคุณอำนาจถนอมสินนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากลูกค้ากันนะครับ ว่าทำไมถึงเลือกซื้อเป็นรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
ก็ชื่อคุณอำนาจนะครับ อาศัยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
พี่อำนาจนะครับมาซื้อรถนะครับโชว์รูมเราอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับแต่พี่อำนาจอยู่นนทบุรีนะครับก็ยังมาเลือกซื้อรถที่นี่ทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อเป็นตัว Xpander Cross ครับพี่
ก็เห็นแล้วถูกใจครับ รถสูงรถสวยดีครับ ก็เลยชอบคันนี้แล้วก็มุ่งมาที่นี่เลย
มุ่งมาที่นี่เลยเราเจอกันจากช่องทางไหนครับพี่
ก็เจอจากทาง YouTube อะครับ
ดูติดตาม YouTube ผมนะครับพี่ขอบคุณครับแล้วก็โปรโมชั่นเป็นไงครับพี่ถูกใจไหมครับพี่
ถูกใจมาก <laughs> ถูกใจมากของแถมเยอะมาก
ใช่ครับถูกใจมากของแถมเยอะมากครับ
คันนี้นะครับก็มีติดให้ทั้งครบนะครับทั้งชุดแต่งรอบคันจอหน้าจอกลางและฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้ช่วยฝากอะไรถึงลูกค้าในอนาคตหน่อยครับพี่สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ครับพี่
ถ้าเป็น
ก็ ก็รีบๆมาซื้อนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นจะหมดละ
เพราะว่ารถ X Xpander นี่เป็นรถสำหรับครอบครัวสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนเปลี่ยนจากเป็นรถเล็กหรือหรือไม่มีมีรถเล็กอยู่แล้ว
ครับ
อยากได้รถที่เป็นครอบครัวนี้คือแบบตอบโจทย์มาก
ครับ ครับ
เพราะว่ามีเจ็ดที่นั่ง แล้วก็ยังเป็นแบบประหยัดน้ำมันด้วย
ครับผม
นะคะ สามารถใช้ อี ยี่สิบ ได้หรือแบบ มันคือไม่ต้องเปลี่ยนเป็นรถใหญ่เลยอะจากขนาดเล็กมาเป็นขนาดเท่านี้ก็คือเจ็ดที่นั่งข้างในครบครบมากนะคะ
ครับพี่ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถยนต์นะครับ Mitsubishi Xpander นะครับหรือ Mitsubishi รุ่นใดก็ตามนะครับสามารถทักมาสอบถามแตงได้เลยนะครับเดี๋ยวแตงขึ้นไว้ช่องทางด้านล่างนะครับผมที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ tanva จุด s นะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับโทรสายตรงมาได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวแตงจะมารีวิวรถอะไรอีกนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.